ไบร์ทไบร์ทอยู่ไหนนะ อันนี้รีวิวอยู่ รีเวอร์ไซด์โอ้โหอันนี้ห้องเตียงเดี่ยวเอ้ยเตียงคู่นะครับ อืมวิวดีมากนะครับ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา อืมเราไปดูห้องเรากันนะ อุ้ยดูห้องน้ำดูห้องน้ำโอ้ห้องน้ำกว้างมาก โอ้โห
อะไรวะนี่
อันนี้ของใครเนี่ย
เสื้อผ้า ของพี่แอม เออ
แล้วห้องกูอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
เอา ไม่ใช่หรอกว่ามันมีห้องสามตัว ห้องแต่งตัวคือสี่ห้องเลยเนี่ย
บ้าเหรอ
เออเข้าตาไว้เนี่ย กูก็เลยงงเพราะห้อง
อันนี้สูตรใคร
เอามา มา เรามาเล่นซ่อนแอบกันนะ
แถบในที่ของเราเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่าพ่อไปหาแล้วนะ เรามาดูห้องน้ำกันนะครับ โอ้ยบิ๊กไบค์อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยมีอ่างด้วย อือหือ โหห้องกว้างมากนะครับ อันนี้มี มี มี โอ้โห กำลังเดินไปครับ นี่ไงชุดโบอยู่ตรงนี้
เออเขาเป็นคนใส่เองชุดนั้นน่ะเขา
ตื้อ น้องบิ๊กไบค์ต้องมาแล้วแหละ น้องบิ๊กไบค์อยู่ไหนนะแม่โบเห็นน้องบิ๊กไบค์ไหมครับ
ไม่เห็นครับ
อยู่ตรงไหนนะ
อันนี้คืออะไรเหรอ
โอ้อยู่ตรงไหนนะ
น้องแม็กสูทสีน้ำตาลของน้องแม็กใช่ไหมเออพี่เอาไปไว้ตรงนู้นนะ
อืม
อันนั้นของ
อยู่ตรงไหนนะ บิ๊กไบค์อยู่ตรงไหนนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ฮึบ
หาไม่
เตะเด้อ อ่าอ่าอ่าไปแอบกับแม่โบไป
แม่แม่
อ้าวพ่อ เดี๋ยวพ่อไปนับใหม่นะ เดี๋ยวน้องบิ๊กไบค์แอบกับแม่โบนะ เดี๋ยวพ่อจะดู ว่าอยู่ตรงไหนกันนะ
เอาไปถอดรองเท้าก่อนไปถอดรองเท้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อันนี้อยู่ที่โรงแรมรีเวอร์ไซด์ มันทะลุกันได้ด้วยนะ อุ้ยมืดจัง เอ๊อยู่ตรงไหนกันนะ แม่โบกับน้องบิ๊กไบค์อยู่ตรงไหนกันนะ เฮ้ย อยู่ตรงไหนนะ อยู่ในลิ้นชักเปล่า แหมดเอ้าทำไมไม่มีล่ะ อยู่ตรงนี้เปล่า เฮ้ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยไม่มี เอาอยู่ตรงไหนนะพ่อไปดูก่อนนะ ตืดดึง เดี๋ยวพ่อไปดูก่อนนะ เฮ้ย อยู่ตรงไหนกันนะ โอ้ยแนน เฮ้ยเฮ้ยมืออะไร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  มืออะไรนะโอ้ยดูวิวนะครับดูวิวโอ้สวยสุดยอดมาก
หัวใครป้อง
อือหือ เฮ้ย เต้เน่ โต
ระวังหัวโขกลูก
อ่าพอแล้วนะครับปีนี้อ่ะอ่ะอย่าลืมอะไรนะไบค์ไบค์
ตัวสบายตัวตาจริงจริง
อ่ะกดเยี่ยมให้พ่อหน่อยเยี่ยม อย่าลืมอะไรนะครับ
ตัวสบายตัวตัวตาจริงจริง
โอเค